เรียบร้อยใจเย็น
โอ้ยไอ้แล้ว
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง นี่ไง
โอ
ซ้ำเอง
้ ยสุดยอดหลุดจากปากก็ยังกัดอีกอะ
เดี๋ยวซ้ำให้
นับถือ
ไม่ต้องกลัว
ไอ้ขอบคุณ
ลงเรือมาดิ
เหี้ยดูจังวะ
โอ้ยยังโหด ถ่ายไปแล้วอ้าวถ่ายอยู่โอเค
วัดหลุดจากของผมไปแล้วอะ เยอะมาแล้วอะแม่งกัดอีกอะ ตื้อเท่านั้นอะ
นี่ครับ ชโดเขื่อนดินนะ
ไม่
นี่บัตเบด คิงฟอกข้ออ่อนหลุดของน้องแล้วนะหลุดเห็นเลยตีซ้ำไปเรียบร้อย <laughs> ฝากผลงานด้วยครับบัตเบดคิงฟอกข้ออ่อนกับชโดเขื่อนดิน ปลาขโมยครับตัวนี้สุดยอดมากๆ <laughs> ไปถ่ายรูปกัน โอ้โหไม่ได้กดถ่ายไปช่อนกัดเฮีย โคตรเสียดาย เอ้าไม่ได้กดถ่ายครับเสียดายมากปลาช่อนตัวแรกของปี ฝากงานด้วยครับ King Frog บัตเบดข้ออ่อน ไปดูกันต่อ